สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .4 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด 9.1 หน้า 58 ซึ่งเป็นบทรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ บทที่ 9 ค่ะ ก่อนอื่นเนาะเรามาหารูปสี่เหลี่ยมกันก่อนนะคะ โดยที่โจทย์บอกว่าให้ระบายสีรูปสี่เหลี่ยมทุกรูป อันไหนนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างนะคะ เราก็มาสังเกตเนาะรูปสี่เหลี่ยมจะต้องเป็นรูปที่มีมุม 4 มุม มีด้าน 4 ด้าน และเป็นรูปปิด รูปปิดก็คือรูปที่มันชิดกันนะคะ เส้นต่อกันทั้งหมดอย่างข้อ A นะคะ รูป A เนี่ยไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยม เพราะว่ามันมีอากาศอยู่ตรงเนี้ย มันสามารถออกได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ เราจะไม่ระบายนะคะ เราจะระบายที่รูปสี่เหลี่ยม B ค่ะ เราก็ทำการระบายเลย เลือกสีที่ชอบนะคะ แล้วก็ระบายลงไปให้สวยงามครูฝ้ายจะขออนุญาตระบายคร่าวๆก่อนเนาะแบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆมีเวลาก็ไประบายให้เต็มเลยนะคะ เต็มรูปนะ สี่เหลี่ยม B เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เนื่องจากเป็นรูปปิดที่มีมุมสี่มุมมีด้านทั้ง4ด้านนะคะ รูป A ไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่รูปปิดนะคะ รูป C ใช่ไหมเอ่ย มีมุม4มุมมีด้าน4ด้านนะคะ แล้วก็เป็นรูปปิดด้วย เพราะฉะนั้นรูป C ก็ใช่นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม C ระบายไปเลย เอามาเช็คถัดไปค่ะ รูป D ใช่ไหมคะ รูป D เป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราไม่ระบายค่ะ รูป E ล่ะ มันมีเหลี่ยมตรงนี้เพิ่มมานะคะ ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่ามันมีเหลี่ยมย่อยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ จะเป็นรูปที่กี่เหลี่ยมเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 เพราะฉะนั้นไม่ระบายนะคะ รูป F ค่ะ รูป F ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยม เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่มุมนะ ไม่ใช่เหลี่ยมนะคะ เราไม่ระบาย รูป G ก็ไม่ใช่นะคะ รูป G เป็นรูปกี่เหลี่ยมเนี่ย ห้าเหลี่ยมนะคะ รูป H ค่ะ 1 2 3 4 นับมุมทุกมุมนะคะ ครบเป็น 4 มุมแล้ว แล้วก็มีด้านอยู่ 4 ด้านนะคะ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นระบายรูป H เป็นรูปสี่เหลี่ยม H ทันทีเลย ระบายเลยนะคะ แบบนี้เลย ถัดมาค่ะ รูป I ค่ะ มีมุม 1 2 3 4 4 มุมเหมือนกัน แล้วก็มีด้าน 1 2 3 4 4 ด้าน แล้วก็เป็นรูปปิด เพราะฉะนั้นรูป I ใช่นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ระบายด้วยเลย มาเช็ครูป J นะคะ รูป J ค่ะ มีมุมอยู่ 1 2 3 4 แล้วก็มีด้าน 1 2 3 4 ด้าน เพราะฉะนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ระบายเลย แต่รูปสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้เราก็ไม่ค่อยเจอหรอกนะคะ เด็กๆก็มักจะเจอในแบบรูปสี่เหลี่ยม B C อย่างเงี้ย เป็นส่วนใหญ่นะคะ ถัดมาค่ะ เช็ครูป K ซิ 1 2 3 4 5 มี 5 มุม เพราะฉะนั้นไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ข้ามไปหารูป L ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ข้ามไปเป็นรูป M ค่ะ 1 2 3 4 4 มุม แล้วก็มี 1 2 3 4 4 ด้าน เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ระบายที่รูป M เลย เช็คไล่ไปเลยนะคะ พอ M เสร็จแล้วเราก็จะไป N ต่อนะคะ ระบาย รูป N ค่ะ 1 2 3 4 4 มุม แล้วก็ 1 2 3 4 4 ด้าน เพราะฉะนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ระบาย แบบนี้เลย รูป O รูป O นี้เป็นกี่เหลี่ยมคะ 1 2 3 นะคะ อัน 1 2 3 4 5 6 6 เหลี่ยม เพราะฉะนั้นไม่ระบายนะคะ แล้วก็สุดท้ายรูป P 1 2 3 4 5 เป็น 5 เหลี่ยมไม่ระบาย เรามานับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมดูซิว่ามีทั้งหมดกี่รูปคะในหน้า 58 ก็มีรูป B นะคะ รูป C รูป H รูป I รูป J รูป M แล้วก็รูป N ทั้งหมด 7 รูปนะคะ เขียนเลข 7 ลงไปเลย ทั้งหมด 7 รูปแบบนี้ค่ะ โอเค แบบฝึกหัดนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นการหารูปสี่เหลี่ยมให้ครบนะคะ ว่าในหน้านี้มีทั้งหมดกี่รูป ก็คือมีทั้งหมด 7 รูปนะคะ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับแบบฝึกหัด 9.1 เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อในแบบฝึกหัด 9.2 นะคะ หน้า 59 ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ